บทที่ 24 เพื่อนโลกเก่า ท้องฟ้าขณะนี้เป็นสีครามอมม่วง เสียงสรรพสัตว์ร้องดังเซ็งแซ่ไปทั่วทั้งผืนป่า ทำให้ผมรู้สึกหดหู่ใจอย่างบอกไม่ถูก พวกมันคงกำลังมองหาที่เหมาะๆสำหรับการนอนในคืนนี้ ซึ่งก็คงไม่ต่างจากผมสักเท่าไหร่ จะผิดกันแค่พวกมันนั้นรู้ว่ามันจะไปนอนที่ไหน ส่วนผมนั้นไม่รู้อะไรเลยและแล้วผมจึงตัดสินใจว่าคงจะต้องหาสถานที่สำหรับการพักแรมในค่ำคืนนี้ได้แล้ว เพราะท้องฟ้าใกล้จะมืดเต็มที ผมมองไปข้างทางด้านหนึ่งที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ริมลำธาร จึงลองเดินเข้าไปสำรวจดู ใต้ต้นไม้นี้มีพื้นดินแห้งๆ และราบเรียบพอสมควร ที่ด้านข้างถัดออกไปมีลำธารเล็กๆ กว้างประมาณแค่คนโดดข้ามได้อยู่ ถัดจากลำธารก็เป็นทุ่งหญ้าโล่งกว้าง มองเห็นเนินหญ้าน้อยใหญ่สลับกันไปมาผมวักน้ำที่ลำธารขึ้นมาล้างหน้า พร้อมกับกรอกใส่ขวดน้ำที่ตอนนี้ไม่มีน้ำเหลือเลยจนเต็ม ผมนั่งลงและเอนหลังพิงต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้น เวลาผ่านไปพักใหญ่ๆ ตอนนี้พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปนานแล้ว แต่เนื่องจากท้องฟ้าของโลกนี้ไม่ถึงกับมืดมาก ผมยังเห็นทุกอย่างได้ชัดเจน ขณะที่ผมนั่งคิดทบทวนอะไรต่อมีอะไรอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงย่ำบนใบไม้แห้งมุ่งหน้ามายังผม ถึงตอนนี้ในสมองผมคิดในด้านแย่ขึ้นมาทันที ผมลุกขึ้นนั่งชันเข่าในท่าเตรียมพร้อม ถึงแม้มีนจะบอกผมตลอดเวลาว่าไม่ต้องวิตกกังวลอะไรทั้งสิ้น แต่หัวใจผมก็เต้นแรง ดวงตาเบิกกว้าง และจ้องเขม็งไปยังที่มาของเสียง เสียงนั้นดังใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา และแล้วภาพของเจ้าของเสียงก็ปรากฏออกมาในความมืดสลัวสลัว ผมรู้สึกโล่งอกไปเปราะหนึ่ง เพราะสิ่งที่เห็นคือชายคนหนึ่งกำลังเดินตรงมาหาผม สวัสดีครับ นั่นใครครับ ผมทำใจดีสู้เสือ ตัดสินใจทักทายออกไปก่อนเพื่ออย่างความเป็นมิตร อยู่ตรงนี้นี่เอง ชายคนนั้นพูดตอบกลับมา คราวนี้ผมรู้สึกโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอก เพราะรู้แน่ๆว่าไม่น่าจะมีอันตรายอะไร ชายคนนี้มีท่าทางและน้ำเสียงเป็นมิตร รูปร่างไม่สูงนัก อายุน่าจะราวๆ50 ปี เพราะผมของเขาเริ่มเป็นสีขาวๆเทาๆแล้ว สวัสดี เขากล่าวทักทายกลับมา เธอน่าจะเดินต่ออีกสักหน่อยนะ แค่พ้นราวป่าข้างหน้านี้ก็จะถึงบ้านของฉันแล้ว เขาพูดทำนองต่อว่านิดๆฉันรอเธออยู่นะ แต่พอเห็นว่าเธอจะนอนตรงนี้ ฉันเลยต้องรีบเดินมาตาม เขาย้ำ คุณรู้หรือครับว่าผมกำลังเดินทางมา ผมถาม รู้สิ เขาตอบ เมื่อเช้านี้คนเฝ้าประตูเขาแจ้งฉันว่าเธอจะมาวันนี้ ชายคนนั้นตอบ ใครนะครับ ผมถาม ก็คนที่เธอเพิ่งจากเขามาเมื่อตอนสายวันนี้ไงล่ะ เขาตอบ คุณหมายถึงมีนนะหรือครับ ผมย้ำ ใช่ เขาบอกคุณอย่างผมกำลังจะถามเขาต่อ แต่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าพวกเขาคงใช้ภาษาจิตคุยกัน ภาษาจิตไม่มีปัญหาเรื่องระยะทาง แค่กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนก็สามารถสื่อสารกันได้ เขาอธิบายถึงสิ่งที่ผมกำลังคิด ไป เดินไปที่บ้านของฉันกันก่อนดีกว่า เขาชวน ที่จริงฉันส่งโทรจิตมาบอกเธอแล้วนะว่าให้เดินมาอีกหน่อย เดินมาอีกหน่อย เธอได้ยินที่ฉันบอกไหม ชายคนนั้นพูด ไม่แน่ใจครับ ผมแค่รู้สึกว่าน่าจะมีที่ที่ดีกว่านี้อยู่ข้างหน้า ผมตอบ แต่เธอก็ไม่เชื่อความคิดนั้นใช่ไหม เขาพูด ก็ผมเห็นว่าตอนนี้มันมืดแล้วนี่ครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไรด้วย ผมตอบ ปัญหาของคนในโลกของเราก็อย่างนี้แหละ มักจะไม่เชื่อความคิดที่ผุดขึ้นจากข้างใน เดี๋ยวนะครับ ที่คุณบอกว่าคนในโลกของเรา คือหมายถึงโลกของคุณหรือของผมครับ ผมถามอ๋อ ฉันขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะ เขาพูดพร้อมกับเดินไปเรื่อยๆ ฉันชื่อโยชิดะ ที่จริงฉันก็เป็นคนโลกเดียวกันกับเธอนั่นแหละ ฉันเป็นทหารของประเทศญี่ปุ่นและเป็นนักบิน ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ 76 ปีแล้ว เขาพูด คุณเป็นคนญี่ปุ่น แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ ผมรู้สึกเหมือนได้เจอเพื่อนสนิท ฮ่าฮ่า ฉันก็รู้สึกว่าได้เจอเพื่อนสนิทเหมือนกัน เขาตอบอย่างอารมณ์ดี เหมือนว่าเขาจะได้ยินสิ่งที่ผมคิดตอนแรกที่ฉันมาก็ไม่รู้หรอกว่าฉันมาที่นี่ได้อย่างไร เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าฉันเข้ามาจากประตูระหว่างดาว แต่ประตูที่ฉันมาไม่ใช่ประตูเดียวกับของเธอนะ ฉันเข้ามาจากประตูกลางทะเล เข้ามาพร้อมเครื่องบินของฉันทั้งลำเลย โอ้โห น่าตื่นเต้นจัง คุณเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ผมเคยอ่านเจอเรื่องราวทำนองนี้อยู่หลายครั้ง ที่มีเครื่องบินหรือเรือรบหายไปจากจอเรดาร์ และเคยสงสัยเหมือนกันว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาเจอกับบุคคลที่มีประสบการณ์นั้นจริงๆ ตอนนั้นฉันอายุ 29 ปี เป็นทหารกองบินญี่ปุ่น วันนั้นฉันจำได้แม่นว่าคือวันที่ 4 ธันวาคม 1941 เพราะเป็นวันแรกที่ฉันขับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุด Mitsubishi A6M0 ภารกิจของฉันคือบินคุ้มกันการเคลื่อนย้ายกำลังพล มุ่งหน้าสู่หมู่เกาะฮาวาย ซึ่งช่วงนั้นที่จริงจักรวรรดิญี่ปุ่นกำลังอยู่ในระหว่างการทำสงครามกับประเทศจีน แต่ก็ไม่รู้ว่าคราวนี้ทำไมถึงได้กลับด้านกันคนละทิศมุ่งหน้าสู่มหาสมุทรแปซิฟิกไปทางหมู่เกาะฮาวาย ฉันรู้แค่ภารกิจของฉันคือบินคุ้มกันกองเรือรบจำนวนหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยเรือพิฆาตหลายสิบลำ เรือบรรทุกเครื่องบินทิ้งระเบิดจำนวนมากเท่านั้น แต่ภารกิจหลักไปทำอะไรฉันไม่รู้ แต่เดาว่าต้องมีการปะทะกันครั้งใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ที่ฉันไม่รู้ว่าเหตุการณ์ต่อจากนั้นเป็นอย่างไร เพราะในวันนั้นระหว่างที่ฉันกำลังบินลาดตระเวนอยู่ ห่างจากขบวนเรือพิฆาตประมาณ 15 ไมล์และอยู่ห่างจากกรุงโตเกียวไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 100 ไมล์ ฉันก็วิทยุรายงานไปยังกองเรือที่กำลังมุ่งหน้าทางทิศตะวันออกว่า ฉันอยู่ในตำแหน่ง 7 นาฬิกาของกองเรือ ระยะห่าง 15 ไมล์ สักครู่ก็ได้ยินเสียงวิทยุจากกองเรือตอบกลับมาว่า รับทราบ ต่อจากนั้นฉันก็รายงานสภาพทั่วไป 8:45 น.สภาพอากาศแปรปรวน ท้องฟ้าปิด มีเมฆฝน อาจเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง โปรดระมัดระวังฉันรายงานสภาพตามที่ฉันเห็นในตอนนั้น กองเรือ สภาพอากาศแจ่มใสท้องฟ้าโปร่งคุณลองเช็คพิกัดดูอีกครั้งสิว่าคุณอยู่ในตำแหน่ง 7 นาฬิกาห่างออกไปจากเรา15 ไมล์จริงหรือเพราะที่นี่ท้องฟ้าโปร่งมากและในระยะรัศมี20 ไมล์นี้ไม่มีเมฆฝนเลยเสียงจากวิทยุกองเรือตอบกลับฉันก็แปลกใจเหมือนกันเลยลองเช็คพิกัดดูแต่ทุกอย่างก็ดูปกติดีทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงฟ้าแลบเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยแป๊บแป๊บแป๊บเหมือนกับเสียงสายฟ้าก่อนจะผ่าลงมาตอนนั้นฉันคิดในใจว่าถ้าโดนฟ้าผ่าลงมากลางเครื่องบินคงแย่แน่ๆเพราะเสียงมันใกล้มากๆวินาทีนั้นฉันจับคันบังคับแน่นหดคอในท่าเตรียมพร้อมเพราะคิดว่าต้องโดนฟ้าผ่าอย่างแน่นอนผมก็ได้ยินเสียงแบบนั้นเหมือนกันครับผมพูดแทรกขึ้นระหว่างที่เขากำลังเล่าประสบการณ์การเข้าไปในประตูระหว่างดาวเวลาผ่านไปหลายวินาทีฟ้าก็ยังไม่ผ่าเสียงแป๊บแป๊บแป๊บนั้นหายไปแล้วแต่คราวนี้มีปัญหาใหม่เกิดขึ้นเข็มทุกอย่างที่อยู่บนหน้าปัดตีขึ้นตีลงช่องที่เป็นไฟสัญญาณเตือนบนแผงหน้าปัดโชว์หมดทุกดวงจอเรดาร์ดับมืดเสียงวิทยุสื่อสารมีแต่เสียงดังแหลมสลับกับเสียงต่ำไปมาเครื่องบินของฉันมีอาการสั่นเหมือนรถที่กำลังวิ่งบนถนนขรุขระมันเป็นอยู่อย่างนั้นประมาณ10วินาทีฉันรวบรวมสติและมองไปรอบๆคิดในใจว่าทำยังไงดีทำยังไงดีตอนนั้นภาพที่ฉันเห็นภายนอกเครื่องกลายเป็นหมอกสีขาวแทนเมฆฝนสีดำไปแล้วเข็มที่หน้าปัดและสัญญาณไฟเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติเสียงสูงต่ำในวิทยุสื่อสารหายไปเปลี่ยนเป็นความเงียบสนิทแทนจอเรดาร์กลับมาทำงานเหมือนเดิมแต่ที่ผิดไปก็คือไม่มีวัตถุใดๆเคลื่อนที่อยู่ใกล้รัศมี100กิโลเมตรของฉันเลย Mayday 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 เรียกกองเรือ Mayday ตอนนี้ QRM ฉันวิทยุแจ้งไปยังศูนย์ด้วยรหัสว่ามีคลื่นรบกวนฉันวิทยุเรียกออกไปอีกหลายสิบรอบแต่ก็ไม่มีเสียงใดตอบกลับมาสักเสียงเดียวถึงตอนนี้ฉันรู้สึกกลัวสุดขีดแม้ว่าฉันจะเคยผ่านการฝึกซ้อมในกรณีฉุกเฉินมาแล้วหลายรูปแบบแต่ก็ไม่มีครั้งไหนเลยที่เป็นเหมือนครั้งนี้เครื่องบินทำงานปกติจอเรดาร์ทำงานปกติทุกอย่างดูเป็นปกติมีอย่างเดียวที่ไม่ปกติคือไม่มีใครอยู่รอบข้างฉันเลยแล้วในวินาทีถัดมาเครื่องบินของฉันก็พ้นออกมาจากกลุ่มหมอกสีขาวทันใดนั้นท้องฟ้าก็กลับกลายมาเป็นสีฟ้าสดใสมีเมฆฝอยสีขาวเรียงกันแบบห่างๆบรรยากาศรอบๆแจ่มใสและเมื่อฉันหันกลับไปมองด้านหลังก็ไม่พบร่องรอยของเมฆฝนหรือหมอกสีขาวหรือเมฆฝนอย่างที่เพิ่งเจอมาเลยแม้แต่น้อยฉันยังคงบังคับเครื่องบินให้บินต่อไปเรื่อยๆคิดว่าอาจจะมีคลื่นรบกวนเลยทำให้ไม่สามารถติดต่อใครได้หากบินให้ห่างจากจุดนี้อีกสักระยะก็คงกลับคืนสู่ภาวะปกติแต่ก็ไม่เป็นอย่างที่คิดฉันบินตรงไปเรื่อยๆกลางทะเลด้วยความเร็ว 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินไปเป็นชั่วโมงชั่วโมง ก็ยังไม่มีใครได้ยินข้อความที่ฉันส่งออกไปสักคน ด้วยความสงสัย ฉันจึงตัดสินใจเปลี่ยนคลื่นความถี่วิทยุดู โดยไม่สนใจว่าจะเป็นคลื่นความถี่ของฝ่ายศัตรูหรือไม่ แล้วมันก็ทำให้ฉันตกใจหนักขึ้นกว่าเดิม เมื่อทุกๆคลื่นความถี่ที่ปรากฏนั้นไม่มีสัญญาณตอบกลับมาเลย ที่จริงเหมือนไม่มีใครใช้คลื่นวิทยุพวกนี้ด้วยซ้ำ ทุกคลื่นไม่มีการสนทนา ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ มีแต่ความเงียบ ตอนนั้นฉันรู้สึกกลัวมาก แต่ไม่ได้กลัวเรื่องการผ่านเข้ามาในโลกคู่ขนานนะ เพราะฉันไม่รู้ แต่กลัวว่าฉันอาจจะเข้าไปในเขตของศัตรู แล้วโดนยิงตก เพราะเครื่องมือบนเครื่องของฉันไม่บอกอะไรแก่ฉันเลย ฉันเหมือนกับคนตาบอดแล้วในที่สุดก็เห็นแผ่นดิน ที่จริงฉันไม่รู้สึกดีใจเท่าไหร่ที่เห็นแผ่นดิน เพราะการเข้าไปในแผ่นดินโดยไม่รู้ว่าคือที่ไหนนั้นอันตรายมากกว่า ฉันอาจจะโดนข้อหารุกล้ำน่านฟ้าก็ได้ ฉันจึงตัดสินใจส่งข้อความไปในวิทยุเพื่อขออนุญาตลงจอดฉุกเฉิน แต่ก็เช่นเคย ไม่มีเสียงใดตอบกลับมา ฉันบินไปเรื่อยๆ เพื่อมองหาที่ที่จะใช้เป็นสนามบินชั่วคราว ฉันลดเพดานบินต่ำลงมาเพื่อวนหาและแล้วก็ได้ตำแหน่งที่น่าจะพอลงจอดได้ มันมีลักษณะเป็นทุ่งหญ้าโล่งเตียน และมีความกว้างพอสมควร การลงจอดครั้งนั้น คือการบินครั้งสุดท้ายของฉัน เพราะเครื่องบินเสียหายเกือบทั้งลำ ปีกหักไปหนึ่งข้าง เกิดจากล้อข้างหนึ่งตกหลุม จนทำให้ปีกเอียงไปฟาดกับพื้น ล้อหักทั้งสองข้าง แต่โชคดีที่ฉันไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ ทุกวันนี้เครื่องบินลำนั้นก็ยังอยู่ที่เดิม อยู่ที่ไหนครับ ผมถามอยู่ห่างจากบ้านของฉันน่าจะสัก200กิโลเมตร เขาตอบ ฉันเคยไปดูมาครั้งหนึ่งเมื่อ30ปีก่อน ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วครับ ผมถาม ฉันมาที่นี่ตอนอายุ29 มาอยู่ที่นี่ได้76ปี เป็นเท่าไหร่แล้วล่ะ เขาบอกข้อมูล 105ปีครับ คุณอายุ105ปีแล้วหรือเนี่ย ตอนแรกผมเดาว่าน่าจะสัก50นะครับ ผมประเมินดูจากรูปร่างภายนอกและความคล่องตัวจริงหรือ นี่ฉันอายุ105ปีแล้วหรือ เขาเองก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน ถ้าเธอไม่ถามฉันก็ไม่รู้นะเนี่ย ฉันอยู่ที่นี่แบบเพลินๆ แล้วฉันเองก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองแก่ด้วยนะ